ตุ้มคุณตุ้มรู้ไหมว่ารถแบตเตอรี่โตโยต้าปกติรับประกันสิบปีไม่จำกัดระยะทางแต่ถ้าเราหมดรับประกันแล้วอะเราจะทำยังไง
ครับ อือฮึ ไม่ทราบครับพี่ดน
อ๋อคุณตุ้มเคยมีเคสแบบนี้ไหมสำหรับลูกค้า
ต้องทำยังไงอ่ะ ไม่เคยยังไม่เคยเจอเพราะเป็นเซลล์ยังไม่ถึงสิบปีเลย
อ๋อ
แล้วถ้ามีล่ะถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มันหมดสิบปีแล้วต้องทำยังไง
ใช่ถ้ามันหมดรับประกัน
ถ้าถ้าเกิดมันเสียเสียหลังจากที่หมดรับประกันแล้ว
อ๋อใช่ก็พอดีเลยค่ะวันเนี้ยเมื่อกี้โดนเพิ่งเจอมารถลูกค้า Camry Hybrid ก่อนหน้านี้สิบปีอะรถก็คือใช้งานได้ปกติเลยแบตเตอรี่ไม่เป็นอะไรเลย
อ่า อืม อืม ครับ
มาวันเนี้ยลูกค้าบอกว่าเอ้ยโดนแบตเตอรี่มันขึ้นว่าระบบเตือนแบตเตอรี่ Hybrid
อืม
ทีนี้โดนก็เลยติดต่อศูนย์บริการนะคะแล้วก็ลองถามก็ดูจากเมื่อก่อนที่เราเคยได้ยินว่าแบตเตอรี่ Hybrid ถ้าเปลี่ยนครั้งหนึ่งอะค่ะลูกประมาณแสนหนึ่งเนาะสำหรับเมื่อก่อนแต่ปัจจุบันแล้วค่ะคุณตุ้มรู้ไหมมันเท่าไหร่
ไม่รู้เลยน่าจะเท่าเดิมไหมหรือว่าหรือว่ายังไง
อ๋อคุณตุ้มว่าเท่าไหร่
ผมว่าถ้าปัจจุบันก็จะประมาณสัก
อือฮึ
แปดหมื่นเก้าหมื่นผมว่านะ
อ๋อถูกต้องค่ะ จริงๆอะค่ะแบตเตอรี่
ใช่โดยประมาณ
Hybrid ถ้าเป็นแบบนิกเกิลไฮไดเหมือนแคมรี่ตอนปัจจุบันราคาลูกละประมาณ
ครับ
แปดหมื่น บาทนะคะสามารถเปลี่ยนที่ศูนย์ได้เลย
อืม
โดยยกทั้งหมดได้เลยเป็นยกก้อน แต่คุณตุ้มรู้ไหม ถ้าลูกค้าคนไหนอะค่ะไม่อยากเปลี่ยนงบประมาณไม่พอ เปลี่ยนเฉพาะเป็นเซลล์ก็ได้นะอ่าคุณตุ้มคิดว่าแบบเซลล์อะมันต้องเท่าไหร่ค่าใช้จ่าย
อืม ถ้าค่าซ่อมผมคิดว่าน่าจะต้องมีสักสามหมื่นสี่หมื่นไหม
อ๋อ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะถ้าเปลี่ยนแบบเซลล์อะค่ะก็คือค่าใช้จ่ายจะประมาณหลักพันเองแต่ทีเนี้ยทางศูนย์นะจะไม่รับเปลี่ยนเป็นแบบเซลล์ทางศูนย์ก็คือว่าจะเปลี่ยนต้องยกก้อนเลย
อ่า อ๋อ ยกก้อน
นั่นหมายความว่าลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนอู่ข้างนอกได้เพราะรถเมื่อหมดระยะประกันสิบปีอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งค่ะซึ่งข้างนอกอู่บางที่ที่เป็นอู่ที่น่าเชื่อถือสามารถเปลี่ยนก้อนได้แต่เป็นแบตเตอรี่แบบบิวคำว่าแบบบิวหมายความว่า เปลี่ยนไปทั้งก้อนเลยแต่เป็นเหมือนแบตเตอรี่มือสองอะไรประมาณนั้น
แล้วถ้าเราสมมติ
อืมฮึ
เปลี่ยนแบตเตอรี่ผ่านทางศูนย์ทั้งก้อนเลยเนี่ยแล้ว
ค่ะอืม ค่ะ
ระยะเวลาการรับประกันแบตเตอรี่ลูกใหม่ที่เราเปลี่ยนไปล่ะครับมันจะรับประกันยังไง
อืม อ๋อเมื่อกี้ถามข้อมูลมาเหมือนกันแบตเตอรี่ลูกใหม่ค่ะก็จะรับประกันหนึ่งปี
อ่า
ค่ะไม่จำกัดระยะทางแต่หลังจากนี้ไปก็ยาวๆก็ไม่ได้
อ๋อ
อ่าอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนใหม่อีกรอบนึง
อืม
แล้วถามมีลูกค้าถามเหมือนกันคุณตุ้มว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ล่ะ อ่าเราเราเราสามารถวิ่งได้หรือเปล่าคุณตุ้มคิดว่ามันวิ่งได้ไหมอืม
นั่นน่ะสิ มันก็คงวิ่งได้แต่คงไม่ได้มีประสิทธิภาพเต็มกำลังของเขาหรือเปล่า
อ่าฮะ อ๋อค่ะก็อันนี้เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันช่างเทคนิคแจ้งมาสำหรับรถแบตเตอรี่ Hybrid เวลาเราสตาร์ทรถเราต้องสตาร์ทด้วยแบตเตอรี่ Hybrid ถ้าเราไม่เปลี่ยนแบตวันหนึ่งแบตเตอรี่จะไม่ประจุไฟ
อืม อ๋อ
รถก็จะสตาร์ทไม่ติดด้วยอันดับที่สองเกียร์ไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าเกียร์จะเป็นระบบไฟฟ้าอ่าแล้วก็อันดับที่สามเกียร์เปลี่ยนไม่ได้นั่นหมายความว่ารถไม่สามารถเคลื่อนตัวอืม
อื ม อ๋อก็คือไม่ติดเลยซึ่งยังไม่ติดอยู่แล้ว
ถูกต้อง คุณตุ้มคุณตุ้มปล่อยรถที่เป็น Camry หรือว่ารถ Hybrid มาแล้วหลายคันไหม
ใช่เปลี่ยนมาแล้วหลายคัน
อ่า อ๋อปล่อยมาแล้วหลายคันใช่ไหมคะแล้วอย่างตัวยาริสล่ะคะคุณตุ้มก็คือ
ใช่ครับ
คุณตุ้มก็ปล่อยยาริส Hybrid มาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ยาริสคอสก็ปล่อยอยู่ครับผม
ก็เมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เราถ่ายคลิปกันอยู่ที่หน้าโชว์รูม โชว์รูมเราอยู่ที่ไหนคะคุณตุ้ม
รามอินทรากมเก้าครับเยื้องๆกับโรงพยาบาลสินแพทย์โตโยต้ากรุงไทยสาขารามอินทรา
ชื่อ อ๋อ แล้วคุณตุ้มอ่ะคุณตุ้มเป็นเซลล์ที่นี่ไหม
ได้สองปีครับผมสดๆร้อนๆเลย
อ๋อเป็นเซลล์มาสองปีก่อนหน้านี้คุณตุ้มก็จะทำเรื่องไฟแนนซ์นะคะสำหรับคุณตุ้มก็จะเก่งเรื่องไฟแนนซ์มากค่ะ
ใช่ ครับ
คุณตุ้มก็เป็นไฟแนนซ์มากี่ปีแล้วนะคะ
เป็นแฟนได้มาห้าปีครับ
โอ้อายุงานไฟแนนซ์มากกว่าเซลล์อีกค่ะ ก็สำหรับตัวรถเรื่องแบตเตอรี่ Hybrid ก็เรามีความรู้ประมาณนี้นะคะ
ครับ
ถ้ามีข้อมูลใหม่ๆมาอัปเดต เราจะอัปเดตในเพจของ โตโยต้า เซลล์พี่ดล แล้วก็เพจของพี่ตุ้ม
รุ่มโตต้านิวคาร์ครับ
ตุ้มโตโยต้านี่ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ
ใช่ผ่านทางช่อง YouTube ครับ
สวัสดีค่ะ